ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ไปกับมดครับ ผมอยู่ที่
เนี่ยไม่มีที่
บ้านเสือเพอครับผมอำเภอกุมภาวาปี
ใช่
เรามาดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับผม เดี๋ยวพามาดูกันครับว่าเป็นอาชีพอะไร ไปกันเลยครับ
มาแล้วหมู่บ้านก็มาเอาอยู่นี่ไป
โอเค เรามาถึงนะครับผม มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอาชีพอะไร มีบ่อสูงประมาณ
แม่
หนึ่งเมตรนะครับผม
มันมันบ่พอขาย
อ่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่เจ้าของฟาร์มครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ่า นี่เป็นฟาร์มอะไรครับพี่
ฟาร์มฟาร์มหนูเล็กๆ
ฟาร์มหนูเล็กๆ ผมว่าไม่เล็กนะครับ
ฟาร์มหนูเล็กๆ
อ่า อ่า นี่เป็นฟาร์มเลี้ยงหนูนะครับผม หนูนาครับ
ฟาร์มหนูเล็กๆ
มีประมาณกี่บ่อครับพี่
ประมาณเก้าสิบบ่อ
เก้าสิบบ่อแต่ละบ่อประมาณกี่ตัวครับ
เก้าสิบบ่อ ประมาณสามตัว คู่หนึ่งเมียสอง
สามตัว สามตัวเก้าสิบบ่อเก้าสามยี่สิบเจ็ดสองร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับ ยังไม่รวมตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าข้างในเป็นยังไงครับโอ้
กิโลโลกว่าเนี่ย
อ่านี่ประมาณโลกว่านะครับ
ครับตัวหนึ่งประมาณโลกว่า
แล้วเราขายกันยังไงครับผม
หนูพันธุ์ก็ชุดชุดหนึ่งก็พันสามพันสี่นี่แหละสามตัว
อ๋อ คือจะมีตัวเมียกี่ตัวตัวตัวผู้กี่ตัวครับ
ตัวเมียสองตัวผู้หนึ่ง
ตัวเมียสองตัวตัวผู้ก็ประมาณหนึ่งพันสองร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ
ใช่ครับนี่ถูกสุดแล้ว
และถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อนะครับผม
ถ้าเป็นเนื้อก็โลสองร้อยห้าสิบบาท
โลละสองร้อยห้าสิบบาท โอ้โห
สองร้อยห้าสิบบาท
ราคาใกล้เคียงเนื้อวัวเลยนะครับ
อีกสักหน่อยจะแซงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวตรงนี้เรามาจะมาดูที่
ซื้อมาขาย
ตัวนี้น่าจะเป็น
ผมเอาจาก
ที่เพาะพันธุ์นะครับ มีตัวเล็กครับผม
ได้วะ
โอ้มีเยอะแยะเลยครับ ดูที่ตรงอนุบาลนะครับ
ลบคนเนื้อไหเลยลบคนไหนวะสัน
นี่ก็จะเป็น เป็นไซส์กลางๆ เป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ
เออ
มาอีกช่องหนึ่งครับอ่า
ลบลบคนไหนได้
อันนี้เล็กลงมาครับ เล็กลงมา อันนี้น่าจะเป็นระดับประถมนะครับ
หกโล
อืมนี่สองตัวน่าเป็นแม่พันธุ์ครับ
ประกาศเอาเบิดเลยเด้อ
โอ้อันนี้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย มีเด็กๆนะครับ เยอะเลยนะครับ
เอาแถมให้เรา
โอเคครับนี่ก็เป็นเด็กๆนะครับ โอ้โหโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทครับผม
มาเลี้ยงเนี่ย
อืมโอ้พี่เขามีอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบตัวนะครับ ก็ถ้ากิโลละ ถ้าเฉลี่ยตัวละกิโลนะครับ ก็ประมาณ โลละสองร้อยห้าสิบบาทก็ประมาณเจ็ดเกือบเจ็ดหมื่นนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ให้เจ้าของฟาร์มกันนะครับ ว่ารายได้ยังไง ตอนตอนตอนนี้พี่เขากำลังจัดนะครับ ตัวตัวนี้ไซส์ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
นี่ก็เก็บขีดนี่แหละ
ประมาณเจ็ดร้อยกรัมนะครับเจ็ดร้อยกรัมก็สองร้อยน่าจะเกือบสองร้อยบาทนะครับผม
ใช่
โอ้ตัวใหญ่มาก
ไปซื้อ
แล้วแล้ว อ่ากี่เดือนครับเราพร้อมที่จะขายครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มเพาะ
สามเดือนครึ่ง
สามเดือนครึ่ง
ขายได้เลยครับสามเดือนครึ่ง
อืมครับผม ก็เดี๋ยวนะ แต่ละรุ่นนี้ก็คือปะรายได้พี่ประมาณเดือนละเท่าไหร่ครับ
นี่ผมก็เพิ่งเริ่มทำก็
ครับผม
ทั้งทำหัวอาหารขายด้วยมันก็
เอาเอาเอาเฉพาะเอาเฉพาะเป็นตัวเนี่ยครับประประมาณเฉยๆครับผม
มันก็ดี ประมาณนะ
ครับผม
เดือนนึงก็หมื่นกว่าหมื่นกว่าตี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 เล่น
หมื่นกว่า ใช่ ก็คือเราหักค่านั่นค่านี่ออกแล้วก็ประมาณหมื่นกว่าบาท
ๆใช่ใช่
อ๋ออาชีพอิสระครับผม
ละหมื่นกว่า
รายได้หมื่นกว่าบาทโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ ดูครับอืมตัวอ้วนมากครับ สะอาดมากครับ ก็คือฟาร์มฟาร์มเขาจะสะอาดนะครับดูครับผมข้างล่างก็มี ครับเป็นเป็นฟางรอง พื้นหน้าเป็นซีเมนต์นะครับโอ้สะอาดดีครับผมสำหรับใครที่สนใจติดต่อนะครับ อยากได้หนูพันธุ์ไปเลี้ยง หรือว่าอยากได้ไปทานนะครับ ฟาร์มพี่เขาอยู่ที่บ้านเสือเพอครับผม ยังไงก็ขอเบอร์โทรหน่อยครับพี่
เอาเอ
ศูนย์แปดสี่ห้าสองเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสองนะครับผมอยู่ที่บ้านเสือเพอนะครับเผื่ออยากได้แม่พันธุ์หรือว่าอยากได้ไปทานเองนะครับผม ติดต่อได้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเบอร์ผมลงให้ข้างล่างนะครับ